สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 30 กันยายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 2 0 2 1 2 2 2 4 2 5 2 7 2 9 นะ 5 0 5 1 5 2 5 7 5 9 จับคู่ก็ 2 0 0 2 2 5 5 2 2 7 7 2 5 7 7 5 202 250 570 แล้วก็ 270 นะคะ จับคู่ซื้อเอานะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 8 กับ 1 นะคะ 70 71 74 77 78 79 40 41 42 47 48 49 471 781 482 486 4774 4884 4114 อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายนะ จับคู่ซื้อเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆ ทุกคนทุกแนวทางนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ